ขี้หมูอัดเม็ดพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งวิธีผสมโดโลไมต์มีแฟนเพจขอเข้ามาครับอยากเบิ่งวิธีผสมโดโลไมต์เนาะ นี่ครับ หนึ่งกระบะปูนประมาณ80กิโลเนาะ โดยประมาณตามที่สั่งตั้งแต่แรก นี่เขาใส่โดโลไมต์ ประมาณ คืออันนี้เคยสั่งมาเบิดแล้วพี่น้องบ่ได้สั่งหลายเทื่อสั่งเทื่อเดียวหูเลย หนึ่งถ้วย ถ้วยแกง สองถ้วย สาม สี่ถ้วย มันถ้วยละประมาณกิโลครึ่ง เนาะพี่น้องประมาณโลครึ่งถึงโล ถึง 1.7 ประมาณ7กิโลพี่น้อง อันนี้ประมาณ80กิโลเนาะกับประมาณ 10% ครับโดโลไมต์ ใช่ล่ะถือ พวกเฮาอยู่ไส ก็จะประมาณนี้เลยครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจเดี๋ยวผมถิ่มเบอร์โทรไว้ใต้คลิป ส่งอยู่แล้ว ทั่วประเทศ170พี่น้อง <coughs> เนาะเมื่อกี้160ก็ ขึ้นมาแล้วนะครับผม สูบไหว พี่น้องขี้หมูเขาขึ้นเขาพาขึ้นเขาก็ต้องขึ้น อยู่บ่ได้ แต่50โลราคาเท่าเก่าครับ280 บาทเหมือนเดิม25โล170 บาท โอเค